ก็สวัสดีอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็มาพูดถึงไอ้ปีหน้าพี่น้อง แนวโน้ม ปีหน้าราคาข้าว ก็ศูนย์สถิติเนี่ยเพิ่นเขาบอกว่าไอ้ปีหน้าเนี่ยพี่น้อง แนวโน้มปีหน้าก็ ครึ่งปีหน้านะ ก็คือ แนวโน้มข้าวไทยเนี่ยก็ยังสดใสพี่น้อง ราคาข้าวก็ยังดีอยู่ ราคาข้าวยังดีอยู่ ก็สืบเนื่องมาด้วยไอ้ ไม่ว่าจะเป็นทางอินโด หรือว่าทางไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง ไอ้อินเดียเนาะ ทั้งอินโดทั้งอินเดีย มันอินคือกัน <laughs> อินโด อินเดีย ก็คืออินเดียนี่พี่น้อง อินเดียนี่ก็คือ ก็อยู่ในสภาวะแห้งแล้งคือกันพี่น้อง ผลผลิตข้าวของเขามัน ฮ้วย มันบ่แม่นมันปีสองปีแล้วบ่ ไอ้ที่เขางดส่งออกข้าวนะพี่น้อง บ่แม่นงดส่งออกหรอก ก็คือจำกัดพี่น้อง จำกัดการส่งออกข้าว เพื่อที่ว่าไอ้คือ ถ้าเขาส่งออกหมดก็เดี๋ยวข้าวมันจะไม่พอที่จะบริโภคในประเทศนะเนาะ เพราะฉะนั้นก็เขาก็เลย อินเดียเขาก็เลยส่งออกข้าวน้อย คือเขาได้รับผลกระทบจากไอ้ <coughs> สภาวะแห้งแล้งเอลนีโญนี่แหละ ก็คือจั่งอินโดนีเซียก็คือกันพี่น้อง อินโดนีเซียก็แต่ก่อนเขาก็ส่งออกข้าวเหมือนกันเด้พี่น้อง ส่งออกข้าวคือกันเด้ แต่ทีนี้เขาคือเขาอยู่ในสภาวะที่แบบ มันแห้งแล้ง แม่นบ่ พี่น้องเห็นข่าวบ่ว่าไอ้ <coughs> เกาะสุมาตราแถวไอ้อินโดนีเซียแม่นบ่ ก็คือบอกฝนไฟไหม้ทุกปีน่ะ คือไฟไหม้ ไฟไหม้ก็ควันมันก็ลอยเข้ามาทางไอ้ภาคใต้นะพี่น้อง เห็นบ่ ก็นั่นแหละคือมันอยู่ในสภาวะที่แห้งแล้งนะพี่น้อง มันแห้งแล้ง อินโดนีเซียก็เลยปลูกข้าวได้น้อยก็คือกัน ทีนี้มันบวกกันทีนี้ แต่ก่อนก็ ฮ้วย อินโดนีเซียก็ ฮ้วย ส่งออกข้าวก็ ฮ้วย อันดับติดท็อป 1 ใน 10 คือกันเด้พี่น้อง อินโดนีเซียก็ได้ แต่มาหลังๆนี่แหละ อินโดนีเซียเขาก็แห้งแล้ง บวกกับไอ้อินเดียก็แห้งแล้งคือกัน ก็เลยจำกัดการส่งออกข้าว แต่ว่าอินโดนี่บ่ได้ส่งออกข้าวเลยเด้พี่น้อง ไม่ได้ส่งออกข้าวเลยนะ เพราะว่า ข้าวมันจะไม่พอกิน แต่อินเดียนี่ส่งออกข้าวอยู่ แต่ว่าส่งออกน้อย เพราะว่า เขาก็แห้งแล้งอะเนาะ แห้งแล้ง แล้วก็ประชากรของอินเดียก็หลายเด้พี่น้อง ประชากรอินเดียก็หลายคือกัน แล้วก็คือเขาก็บริโภคข้าวเป็นส่วนมากเลยเด้ บริโภคข้าวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นก็คือ ไอ้ ผู้ค้าข้าวหรือว่าผู้ส่งออกข้าว เขาก็บอกว่าปีหน้านี่ ก็แนวโน้มราคาข้าวก็ยังดีต่อเนื่อง ยังดีต่อเนื่องพี่น้อง สำหรับ ไอ้ราคาส่งออกนะ ส่วนไอ้ ราคาไอ้ ขายอยู่ในบ้านนี่ <laughs> ราคาขายอยู่ในบ้านก็ยังดีคือเก่าเด้พี่น้อง ราคาขายนะ ขายนี่บ่แม่นชาวนาขายเด้ โรงสีขาย นายทุนขายเนี่ยราคาดีอยู่ แต่ถ้า ชาวนาเอาข้าวเปลือกไปขายให้โรงสีก็ ราคาต่ำคือเก่าพี่น้อง <laughs> บ่แม่นราคาสูงเด้พี่น้อง ราคาต่ำเหมือนเดิม ไม่ว่าแต่ปีนี้หรือปีหน้า ราคาต่ำคือเก่า แต่เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมสิแล่นเข้าไปเบิ่งว่าสิอัปเดตให้ราคาข้าวให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ว่าคือหลังจากปีหน้าไปแล้วนี่ เริ่มจากปีหน้าไปแล้วเนี่ย ราคาข้าวมันสิเป็นแนวใด มันจะขยับขึ้นหรือจะขยับลง ทั้งๆ ที่ไอ้ ผู้ส่งออกข้าวหรือผู้ค้าข้าวเนี่ยส่งออกตลาดไอ้นอกประเทศเนี่ยก็คือราคาดีมากเลยเด้ แต่ คือว่าแหละเนาะ ก็ดีแต่คนส่งออกนั่นแหละ เพราะว่าชาวนาบ่ได้ส่งออก ชาวนาเฮาก็ ขายข้าวเปลือกเหมือนเดิม ก็คือจั่งซี้ล่ะ ก็โดนกดราคาคือเก่า เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าแต่ข่าวช่องไหนแหละพี่น้องที่บอกว่า แนวโน้มข้าวปีหน้านี่ราคาดี ชาวนาก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผลพวง ให้ชาวนาได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็อันนี้คือไม่เป็นความจริงนะพี่น้องเด้อ ไอ้ที่บอกว่าข้าวราคาดีแล้ว ข้าวส่งออกราคาดีแล้วจะบอกว่า ไอ้ ส่งผลให้ชาวนาเรานี่ มี ไอ้เขาเอิ้นว่าหยัง มีสภาวะที่ ดีขึ้นน่ะ กินดีอยู่ดีขึ้นน่ะ ก็ผมบอกเลยไม่เป็นความจริงพี่น้อง เพราะอะไร เพราะว่าถึงจะส่งออกข้าวได้แพงแค่ไหน ส่งออกข้าวได้ราคาสูงแค่ไหน ชาวนาเราเนี่ยก็ขายข้าวให้โรงสีในราคาต่ำเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> เหมือนเดิม พี่น้องบ่เชื่อ พี่น้องลองไปถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่ง ว่าเคยขายข้าวเปลือกได้ กิโลกรัมละ 20 บาทบ่ <laughs> บ่มีหรอก ตั้งแต่ผมเกิดมาพี่น้อง ตั้งแต่ผมเกิดมาบ่มีดอก มีแค่ 10 บาท 7 บาท 8 บาท 9 บาท เต็มที่แล้ว เต็มที่แล้ว 13 14 บาท อยู่แค่นี้แหละพี่น้อง อยู่แค่นี้แหละ บ่เกิน 15 บาทดอก คือจั่งติดป้ายไว้บอกว่า 13 บาท พอไปขายอีหลีอะได้ 12 บาท คือจั่งติดป้ายบอกว่า 14 บาท ไปขายจริงๆ ได้ 13 บาท 50 บ่มีดอกที่ว่าไผสิได้ราคาเต็ม บ่มีพี่น้อง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง จ่มสู่กันฟัง เขาบอกว่าราคาข้าวดี ราคาข้าวดี ก็ดีแต่ส่งออกแหละพี่น้อง ชาวนาขายก็บ่ได้ดีดอก โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ